ผมมีเพลงเพลงหนึ่งอยากให้ฟังแล้วก็อยากจะให้ทายกันว่ามันคือเพลงอะไร
เดี๋ยว
ไม่ไปไหนแล้วมันคือมันคือเพลงไทยเว้ยผมอยากลองฟังอีกรอบลองฟังอีกรอบอ่ะลองฟังอีกรอบ
ก่อนครับ
ฮะอะไรพรฮับอะไรหูคุณมันคือเพลงของพี่โป่งชื่อเพลงบอกตัวเองมันไม่ใช่พรฮับครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UTIT Channel นะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะทำการแกล้งคนกันอีกแล้วนะครับเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับด้วยเสียงอ่าดนตรีของอันอันอันนึงแล้วกันนะผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันแล้วก็จะเปลี่ยนตัดเข้ามาเป็นเพลงนะครับเราก็จะแกล้งกันโดยการใช้เพลงไทยนะครับแบบนี้ครับ เนี่ยครับเราจะใช้เพลงนี้นะครับเราจะไปถามเขาว่าคุณรู้จักเพลงนี้หรือเปล่าครับแล้วเราก็จะเปิดให้เขาฟังแล้วก็มาดูกันว่าเขาจะทายถูกหรือเปล่าครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ พายพายตาอยู่หรือเปล่า พายตาพายตาสงสัยไม่อยู่ เราหาเหยื่อคนใหม่ก็ได้ครับทุกคน นั่นนั่นนั่นคนนั้นอยู่ไกลเพื่อนเลย คนนี้คนนี้ดีกว่าคนนี้เขาวิ่งอยู่คนนั้นอยู่นิ่งๆฮัลโหล ฮัลโหลครับ อ่าเขาไม่เขาไม่คุยกับเรา ฮัลโหลครับ ทำไมเขาไม่คุยกับเราอะฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า หยิ่งวะเฮ้ยไม่คุยด้วยแล้วเออเดี๋ยวพวกพวกคุณนี่ฟังเพลงไทยบ่อยปะ
ได้นะ อ่ะอยากฟังเพลง ครับ
ผมผมมีคำถามอะผมมีคำถามว่าถ้าพวกคุณฟังเพลงไทยบ่อยอะผมอยากจะให้คุณทายเพลงเพลงหนึ่งถ้าทายถูกเนี่ยถือว่าพวกคุณแบบสุดยอดมาก
เฮ้ยนี่มาแนวไทยคุณ
อ่าลองลองลองฟังนะแล้วผมจะให้ทุกคุณสามคนทายนะว่ามันคือเพลงของของใครนะโอเค
ปัญหาเนี่ย
โอเคมันมันคือเพลงของใครครับ
<laughs>
มันมันคือเพลงของใครครับใครใครใครรู้บ้าง
บอกบอกตัวเองไงบอกตัวเอง
อืม บอกตัวเองของวงที่นายกับ
ใครว่าเซโตะ
อืม
ไม่ไม่ชื่อเพลงถูกแล้วแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าของชื่อนักร้องยังไม่ถูก
ของโป่งหินเหล็กไฟ
<clears throat> ที่เขาฟีดอะ
ใช่ของของพี่โป่งครับแต่ไม่ใช่หินเหล็กไฟนะ <laughs> โอโอเคครับอืมสวัสดีครับ เอ้ยผมมีคำถามอ่ะ
สวัสดีครับเสียงหล่อ
ผมอยากจะถามพวกคุณปกติพวกคุณนี่ฟังเพลงไทยกันบ่อยหรือเปล่าครับ
ไม่ แล้วแต่ครับไม่บ่อยขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อแสดงว่าน่าจะรู้จักเพลงที่แบบเก่าๆบ้างบางเพลงใช่ไหมครับวันนี้ผมมีแบบอ่าเพลงมาให้ฟังแล้วอยากจะให้ทายกันว่ามันคือเพลงของใครครับแล้วก็ชื่อเพลงชื่ออะไรลองฟังนะ
ชิบหายแล้ว
คือผมอ่ะเปิดให้หลายคนฟังแล้วก็ยังไม่มีใครยังไม่มีใครตอบถูกสักคนเลยเนี่ยผมก็เลยอยากจะลองถามพวกคุณสามคนเนี่ยว่าจะรู้ชื่อเพลงหรือเปล่า
ผมไม่เคยจำชื่อนักร้องและเพลงเลย
ตกลงตกลงคุณพร้อมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังแล้วให้พวกคุณทายกัน
คุณพีซีพร้อมอ่ะ
อ่ะนะเอาละนะตั้งใจฟังดีๆนะ เนี่ย
มาหกดีจริงด้วย
ไม่ไงผมจะให้คุณทายว่ามันคือเพลงอะไรไงถ้าคุณทายถูกคือเก่งมากอ่ะ
ใช่ไหมเฉลยเลยเฉลยเลยเฉลยเลยแค่ผมคุณซีเฉลยเลย
เฉลยเลยมันคือเพลง บอกตัวเองของพี่โป่งครับ
อืม ครับ
นั่นแหละครับมันคือเพลงบอกตัวเองของพี่โป่งครับ
คน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไอ้นี่
เอ้าลืมกันแล้วสิไม่ได้ไม่ได้เจอกันไม่กี่วันนะลืมกันแล้วสิ นี่นี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรนะ
คอมไบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรุนแรงโอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยของลุงตู่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ลุงตู่มีแต่รถถัง
เฮ้ยอย่าอย่ามุกใกล้คุกอย่าอย่าครับใกล้คุก
นี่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 
ใกล้คุกอย่าเลยครับผม
ปกติปกติฟังเพลงไทยกันบ่อยปะ
ฮะ
ปกติฟังเพลงไทยกันบ่อยไหม
ผมผมมักจะฟังเพลง Doom Eternal
อุ้ยไม่รู้จัก โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมผมมีเพลงเพลงหนึ่งอยากให้ฟังแล้วก็อยากจะให้ทายกันว่ามันคือเพลงอะไรผมไปถามหลายคนมาแล้วซึ่งก็ยังไม่มีใครตอบถูกเลยว่าเพลงนี้มันคือเพลงอะไรครับ ผมว่าคุณ
เพลงแล้วครับเพลงแล้วครับ
คุณนี่น่าจะมีแบบน่าจะแบบฉลาดมากๆผมว่าคุณต้องรู้แน่ๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังแล้วก็ลองเดากันนะว่ามันคือเพลงอะไร
ไม่ผม ไม่ผมไม่ได้ ผม ผมคิดไม่ออก
อ่ะลองลองฟังก่อนลองฟังก่อนผมว่าผมว่าคุณรู้จักแน่ๆเลยว่ามันคือเพลงอะไรอ่ะลองฟังลองฟัง
สมองผมตันหมดแล้ว เดี๋ยวครับ เฮียละ
ไม่ไปไหนแล้วมันคือมันคือเพลงไทยเว้ยผมอยากผมอยากให้ลองฟังเพลงไทยนะลองฟังอีกรอบลองฟังอีกรอบอ่ะลองฟังอีกรอบ
ไม่เอาเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวติดคุก พร พรครับ
ฮะอะไรพรทับอะไรของคุณไม่ใช่แล้วทำไมคุณคิดอย่างนั้นอ่ะ
ดูยังไงก็พรครับ
มันไม่ใช่ มันคือเพลงของพี่โป่งชื่อเพลงบอกตัวเองมันไม่ใช่พรทับครับอ่าอ่าฟังฟังให้จบฟังให้จบอ่ะ
เดี๋ยวนั่งรอแล้วเนี่ย
นี่อ่ะมันคือเพลงของพี่โป่งมันคือเพลงของพี่โป่งครับ
ผมตำรวจครับจับกุมครับเฮ้ยจับกุม
<laughs> อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามา roleplay กันเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยว